วันนี้เราจะลองดูวิธีการล้างพู่กันที่ใช้งานกับสีอะคริลิกกันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ จริงๆวิธีการล้างพู่กันที่ใช้กับสีอะคริลิก ตัวเลือกอันดับหนึ่งเลยที่เราจะใช้ก็คือการล้างด้วยสบู่ครับ ใช่ครับ สีอะคริลิกที่ติดอยู่บนขนพู่กันเนี่ยสามารถล้างได้ง่ายๆด้วยสบู่ธรรมดาธรรมดาที่เราใช้อาบน้ำนั่นเอง โดยเราจะใช้เป็นสบู่เหลวหรือสบู่ก้อนก็ได้ แต่ส่วนตัวผมชอบใช้สบู่ก้อนมากกว่า สบู่ที่ว่านี้หลังจากล้างพู่กันเราก็ไม่ควรเอาไปใช้ถูตัวต่อนะครับ ถึงแม้ว่าสีอะคริลิกเนี่ยจะไม่มีอันตรายอะไร แต่ว่าเราก็ควรแยกไว้สำหรับล้างพู่กันก้อนหนึ่งไปเลยจะดีกว่า ดังนั้นการหาซื้อสบู่ถูกๆไว้ล้างพู่กันเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ จะได้ไม่ต้องใช้ปนกับสบู่ถูตัว อันดับแรกให้เราล้างสีด้วยน้ำเปล่าสักรอบหนึ่งก่อน จากนั้นนำพู่กันไปถูกับสบู่ ให้ฟองสบู่และเนื้อสบู่ติดกับพู่กันแบบนี้ครับ ให้เราใช้นิ้วมือค่อยๆลูบพู่กันแบบนี้ให้สีหลุดออกมา จากนั้นให้ล้างน้ำเปล่าและทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าสีที่ติดตามขนพู่กันจะออกหมด โดยอาจใช้เล็บช่วยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าสีติดแน่นมาก หลังจากพู่กันของเราสะอาดแล้ว ให้เราจัดขนพู่กันให้อยู่ในทรงเดิมของมัน ก่อนนำไปวางผึ่งไว้ให้แห้ง โดยเวลาวางพู่กันเนี่ย ให้เอาส่วนที่เป็นขนตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดพู่กันที่ใช้ร่วมกับสีอะคริลิกแบบง่ายๆครับ ก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ